อ้าวสวัสดีครับ
มาอยู่นี่ว่าไม่อยู่ข้างหน้า
อ้าว
หน่วยจัดการเลย เอาเลย
เอาวันนี้เป็นไงฟอร์มฟอร์มของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
หน่วย
ก็ดีใจครับต่อยได้ครับ
ดีใจดีใจ เออ แล้วแล้วเหมือนตัวเขาใหญ่มาก หนักใจไหมก่อนชก
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ก็เจอตัวใหญ่ ๆ มาบ่อยเหมือนกันครับ
อ๋อใหญ่กว่านี้ก็เจอมาแล้วประมาณนั้นนะครับ
ครับ
แล้วเวทร้อยสามสิบสามปอนด์เวทนี้ โอเคเลยสำหรับเรา
โอโอเคเลยครับ
อ่าอ่าอ่าแล้วก็เริ่มมั่นใจยกไหนว่าจะชนะ
ยกสามครับ
เราเราทำอะไรเขาได้บ้าง
ก็ได้เตะขาครับได้อาการครับ
อ่าเขามีอาการใช่ไหมเออ แล้วก็ถือว่ามันชนะขาดชนะง่ายเกินคาดไหมวันนี้
ครับ
เกินคาดที่เราตั้งไว้
ครับ
เออเออเอาวันนี้ขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณลูกพี่ครับเฮียตีครับเฮียตีมังกรสุพรรณควายครับ
อืม
ขอบคุณทุกคนขอบคุณอาชีจากพี่เจี๊ยบครับขอบคุณน้ำมนต์ขอบคุณอาจารย์ทุกคนเลยครับ ขอบคุณพี่น้องทีเด็ดเก้าเก้าครับ
อัดฉีดอัดฉีดเท่าไหร่
ก็พี่เจี๊ยบให้สองหมื่นครับ
สองหมื่นแล้วมีมีอีกไหม
ไม่ไม่ครับก็มวย
หมดไปต่อ
เป็นต่อครับ
อ๋อเป็นต่อแล้วก็
เป็นต่อได้โอเค
มันมันขาดเกินไป
ครับได้ได้สองหมื่นก็เยอะแล้วครับ
ใช่ไหมแล้ว สองหมื่นก็เยอะแล้วแล้วหลังจากเนี้ย หลังจากเนี้ย ฟอร์มของเราเนี่ย เราเราอยากจะมีเจอใคร อยากจะชิงแชมป์อะไรกับใครบ้างไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
โอ้สามสามสามสิบมันก็น่าจะบีบไปนะรุ่น
ก็ ครับก็ สามสิบปีไปครับ
สามห้าก็อาจจะยังไม่เต็ม
ครับ
ใช่ไหมก็ต้องทำฟอร์มไปก่อน
ครับผม
ใช่ไหมครับอ่ะวันนี้ขอบคุณมากครับน้องชาย
โอเคเรียบร้อยกิ้ว
ครับ ขอบคุณครับ
เองรู้ตัวกี่วันได้เดี๋ยวเนี่ยเชิญเลย
ก็รู้รู้รู้
บิ๊กจัดการ
มาดู สวัสดีน้องชาย เป็นไงไฟต์นี้
สวัสดีครับ แพ้ครับ
นะพอใจผลงานไหมเสียดายไหม
ยังครับยังครับ
อืม
เป็นไงน้องเขาจุกจิกกว่าใช่ไหม
ครับ ทั้งเขาจุกจิกกว่าทั้งตัวเองร่างกายไม่ค่อยดีครับ ไม่ได้ต่อยนี่ครับ
อืม เราหยุดไปนานไหมครับ
ก็หยุดนานครับ
อืม
หยุดไปสามปีเพิ่งมาเคลื่อนไปไฟต์หนึ่งครับ ก็ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่
อืม
ครับ
นะครับ
แต่อาการบาดเจ็บหายแล้วใช่ไหมครับ
ครับหายแล้วครับอาการบาดเจ็บครับ
อาชีพกี่บาทนี่แปดแสน
แปดแสนครับ
แปดแสนเสียดายนะ
ครับเสียดายครับ
เคยเคยได้อัดฉีดเยอะขนาดนี้ไหมที่แบบว่า
ไม่เคยครับ ไม่เคย
อ่า
ถ้าเราฟอร์มดีร่างกายดีคิดว่าสู้ได้ไหมไฟต์นี้
ก็ก็ต้องลองอยากแก้มือใหม่อยู่ครับ เดี๋ยวให้ร่างกายเคลื่อนที่ก่อนครับ
อ๋อ
ต้องเคลื่อนไหวประมาณกี่ไฟต์ได้ครับ
อืม
ถึงว่าจะ
สักสองสามไฟต์ก่อนครับ
สองสามไฟต์
อืม
ครับ
เมื่อกี้เสี่ยโบ๊ทบอกกับเราว่าว่าอย่างไรบ้างครับ
เสี่ยโบ๊ทก็บอกว่าเราไม่ได้ต่อยต่อเนื่องครับ ต่อไปก็ให้มาซ้อมต่อเนื่องครับ
อืม อืม
ครับค่อยทำฟอร์มขึ้นมาแก้มือใหม่ครับ
อืม
วันนี้อืดไปนะ
ครับหรือไปครับ
อะไรถึงแฟนมวยหน่อยไหม
ครับผม
ฝากถึงแฟนคลับ
ฝากถึง FC หน่อยครับ
FC ที่ แฟนมวยที่เป็นกำลังใจ
ก็ขอโทษแฟนมวยทุกคนนะครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับ วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับไฟต์หน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคครับ
น้องชายสู้เป็นกำลัง
เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใจให้ครับๆครับผม
ไฟต์หน้าชกเล็กกว่านี้ไหมหรือจะไป
ไปดูไอ้
ก็ประมาณนี้นะครับ
ชกก่อนเนาะ